สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็อยู่กับปลาป๋องตากัปตันเรืออีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารับเงินแสนอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งทุกๆเดือนเนี่ยเราก็แจกแสนแจกล้านกันตลอดเลยนะคะ วันนี้ใครเป็นผู้โชคดีบ้างไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
คุณ พิพัฒน์ต่างสันเทียครับ
ค่ะวันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากนครราชสีมาครับผม
โอ้ยมารู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกเอ่อตื่นเต้นมากครับผม ไม่คิดว่าจะเฮ้ยได้จริงหรือเปล่า
อ๋อ
อะไรประมาณเนี้ย
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
เตชิตครับสิงห์บุรีครับ
อ๋อมาจากสิงห์บุรีแล้วเดินทางมายังไงคะวันนี้
ก็ขับรถมาเองครับ
อ๋อค่ะความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างพอมาถึงตรงนี้แล้ว
ก็ตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหมตอนแรกคิดว่าจะได้จริงไหมคะ
ไม่รู้ด้วยว่าได้ครับ จนบริษัทโทรไปตาม
อา อ๋อ
ก็แจกจริงครับ
อืมไม่ใช่หน้าม้าเนาะมารับจริงๆ
<chuckles> ใช่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ณรงค์กร แสนสุขครับ
เป็นคนแบบส่งคลิปเองใช่ไหมคะ
ส่งคลิปเองครับ
อาวันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
พิษณุโลกครับ
ค่ะวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ที่จะได้รับเงินแสนครับ ก็ดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นว่า
อ๋อค่ะ
เออ แล้วเราจะรับยังไง อะไรประมาณนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อปฏิภาณครับ
ค่ะวันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
มาจากอุทัยธานีครับ
ค่ะวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ๋อดีใจครับ จะได้เอาเงินไปอ่าส่งตัวเองเรียนโทให้จบสักทีครับ
ดีใจด้วยนะคะค่ะมีอะไรอยากจะบอกผู้ชมทางบ้าน
<chuckles> ครับ ก็ให้ร่วมสนุกกับกิจกรรมนะครับ เพราะว่าได้ทั้งความอิ่มความอร่อยแล้วก็ลุ้นได้เงินด้วยครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุวรรณา
ค่ะวันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ
อ่า ฉะเชิงเทราค่ะ
วันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
ตอนที่ทีมงานติดต่อกลับไปเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
โอ้ ดีใจมากเลยอะตอนนั้นน่ะโอ๊ย
ตอนแรก
ส่งมาคลิปเดียวเองค่ะ โชคดีมากเลยอะ
โอ๊ยแค่คลิปเดียวทุกคนโชคดีมากดวงล้วนๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ถูกง่ายกว่าถูกหวยอีกทุกคน
<chuckles>
นะคะแล้วก็ความคิดเห็นยังไงบ้างคะกับปลากระป๋องที่สามารถใส่ได้สี่ตัวอัดแน่นเต็มกระป๋อง
โอ้โฮ สุดยอดเลยค่ะ บางทีเปิดมาเจอ ห้า ตัวด้วยนะคะ เซอร์ไพรส์มากเลย
อ๋อแต่
ค่ะ แต่ลุ้น สาม ตัวนะคะตอนนี้ <laughs>
<laughs> ต่อไปอาจจะมีแคมเปญหน้าก็ได้เปิดเจอห้าตัวอะไรประมาณนี้นะคะแล้ว
ค่ะ เออค่ะ